ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะฮะ วันนี้เราก็ได้เจอสาวสวยนะที่มาจากไกลเหมือนกันฮะเดี๋ยวเรามาถามว่าเป็นคนมาจากไหน แล้วก็ตอนนี้อยู่ที่ไหนนะฮะทำอะไรมั่งนะครับนะ อันดับแรกคือต้องถามชื่อก่อนนะชื่ออะไรครับ
ตักกี้ค่ะ
น้องตั๊กกี้ด้วยโอ้โหนะอายุเท่าไหร่แล้ว
อายุ20ค่ะ
อายุ20 ปีเองโอ้โหนะฮะกำลังละอ่อนเลย นะกำลังหน้าขบเลยนะรุ่นนี้นะฮะมีแฟนหรือยัง
ยังค่ะ
โอ้ยโสดเหรอ หน้าตาสะสวยยังโสดอีกนะโอเคก็ยังไม่อยากมีด้วยแหละเนาะนะยังต้องทำงานด้วยครับ น้องตั๊กเรียนที่ไหนครับ
เรียนที่ม.อุบลค่ะ
ม.อุบลนะฮะปี
ขึ้นปี3
ขึ้นปี3นะฮะก็คือผ่านพ้นปี2มาเรียบร้อยจะขึ้นปี3นะฮะตอนนี้พักอยู่ที่
ที่เตาปูน
เตาปูนนะฮะมาเลี้ยงหลานนะบอกพี่แล้วแล้วก็ที่สำคัญคือตอนนี้ปิดเทอมด้วย แล้วก็จะเดี๋ยวก็จะกลับไปที่อุบลต่อเรียนต่อนะฮะครับนะ เคยติดตามพี่แจ็คไหม
เคยค่ะ
เคยดูคลิปไหม
เคยค่ะ
เคยดูนะฮะวันนี้มาเจาะอะไรกับพี่
เจาะสะดือค่ะ
เจาะสะดือเมื่อกี้ทำนายว่าไง
ไม่เจ็บ
จริงเหรอ
ค่ะ
อ้าวนะฮะวันไหมกลัวไหม
กลัวค่ะ
กลัวเหมือนกันโอเคถ้าอย่างนั้นนะฮะเดี๋ยวตามเธอมาดีกว่าว่าพี่แจ็คทำนายว่าจริงไหมว่าเจาะแล้วไม่เจ็บนะฮะวันนี้ใครพามาบ้าง
มากับน้องค่ะ
มากับน้องแล้วก็มา
น้า
น้าเป็นคนขับรถมาให้นะก็ไกลอยู่นะเตาปูนวันนี้ก็ประมาณ40 โลฮะขอบคุณด้วยใจนะครับมาดูน้องฮะเป็นหนุ่มรูปหล่อนะฮะนี่ม.2 เองอะนะ ใช่ไหม ชื่อว่าน้องอะไรนะ
โอเค
น้องเค้กนะฮะโอเคจะขึ้นม.3 หรือยัง อ๋อจะขึ้นม.2 อ๋อตัวโตมากครับนะฮะนี่ฮะโอเคเอ้ามาเดี๋ยวเรามา เจาะกันเลยดีกว่านะเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับตามน้อง
ตักกี้
ตักกี้มาครับนะฮะเจาะสะดือครับนะฮะ ครับเธอก็พร้อมนะฮะที่จะเจาะนะฮะไม่ต้องถามพี่ก็ได้นะ พร้อมที่จะเจาะแล้วนะครับน้องตักกี้สาวน้อยอุบลราชธานีอำเภออะไรเนี่ย
ม่วง30
ฮะ
ม่วง30
ม่วง30เหรอฮะโอ้ไม่ค่อยได้ยินเลยไม่ค่อยดังอำเภอนี้มีคนดังไหมม่วง30มีไหมที่เป็นดาราหนังที่เป็นอะไรเนี่ยที่เป็นนักร้องมีไหมอุบลนี่นักร้องเยอะครับนะ นักร้องเยอะ
ไม่น่า
ไม่มีเหรอ นะครับเพราะแมนก็อุบลนะแมนมณีวันรู้จักไหม รู้จักเลยเหรอ
รู้จักค่ะแต่ไม่รู้อยู่อำเภอไหน
โอเคอ่ะนะฮะพร้อมแล้วฮะเมื่อกี้ทำนายน้องเขานะครับว่าไม่เจ็บนะครับเดี๋ยวมาดูตักกี้จะเจ็บมากน้อยแค่ไหนกับการเจาะสะดือนะฮะวันนี้มีรายการเดียวครับคือเจาะสะดือครับนะ โอเคผ่อนคลายนะครับกับพี่ JACK DORSON ซึ่งตักกี้เคยดูคลิปมาพอสมควรแล้วว่าพี่คะหนูพี่ดูพี่มาเยอะแล้วนะพี่อย่าทำให้หนูเจ็บเด็ดขาดนะฮะก็เป็นว่าเสร็จสิ้นแล้วครับแค่นี้เองนะฮะโอเคสวยงามครับนะฮะกล้องจับสิ ตรงกลางไปเค้ก ตรงกลางนะครับนะฮะเดี๋ยวให้ตักกี้ดูก่อนนะครับ ตั๊กกี้โอเคไหมโอเคนะฮะเดี๋ยวเราใส่หัวให้เธอก่อนเดี๋ยวจากนั้นเราก็จะบอกวิธีการดูแลรักษาแล้วก็นะฮะให้เธอกลับบ้านได้นะครับนะ โอเค อีกกี่เดือนกลับอุบล
กับเดือนนี้ค่ะ
กลับเดือนนี้ด้วยนะฮะอุ้ยสวยงามมากนะฮะตรงกลางมากนะครับนะโอเคสวยมากเลยนะฮะโอเคเป็นพยานนะน้องเค้กนะฮะตรงนะครับอ่ะกล้องจับที่ใบหน้าเธอเลยนะฮะ มองกล้องด้วยนะครับเป็นไงเจ็บบ้างไหม
เจ็บนิดหน่อยค่ะ
นิดหน่อยนะฮะเอาก็คือเจ็บไม่มากทนได้นั่นเองนะฮะแล้วที่เจาะไปเนี่ยชอบไหมอ่ะนะชอบไหม
ชอบ
ชอบนะโอเคครับขอบคุณเป็นอย่างยิ่งฮะอ่ะหวัดดีด้วยครับหวัดดีครับโอเคฮะตอบเลย